เชื่อไหมคะว่า ความคิดของชายคนหนึ่งที่เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ถูกมองว่าเป็นผู้ล้มเหลว กลับกลายเป็นรากฐานความคิดของคนนับพันล้านคนในเอเชียจนถึงทุกวันนี้ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับขงจื้อ มหาปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่ได้มีดีแค่คำคม แต่คือวิถีชีวิต ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ย้อนกลับไปในยุคที่ประเทศจีนเต็มไปด้วยสงครามและการแข่งแย่งชิงดี ขงจื้อเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน พ่อเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง คือความใฝ่รู้ค่ะ ขงจื้อไม่ได้ต้องการอำนาจหรือเงินทอง แต่เขาต้องการสร้างสังคมที่สงบสุข เขาเชื่อว่าถ้าทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเอง และมีความเมตตาต่อกัน โลกนี้ก็น่าอยู่ขึ้น เขาจึงออกเดินทางไปทั่วแผ่นดิน เพื่อเสนอแนวคิดนี้แก่ผู้นำแคว้นต่างๆ แต่รู้ไหมคะว่า ในตอนที่เขามีชีวิตอยู่ แทบไม่มีผู้นำคนไหนสนใจเขาเลย เขาต้องระหะระเหิน และผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า ถึงจะดูเหมือนล้มเหลวในหน้าที่การงาน แต่ขงจื้อกลับประสบความสำเร็จอย่างสูงในฐานะครูค่ะ หัวใจสำคัญที่เขาทิ้งไว้ให้เรา มีสามเรื่องง่ายๆ ที่ใช้ได้จริงจนถึงทุกวันนี้ คือ หนึ่ง ความเมตตา หรือที่เรียกว่าเหริน คือการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ดังประโยคทองที่ว่า สิ่งที่ตนไม่ชอบจงอย่าทำกับผู้อื่น สอง การกตัญญู การเคารพพ่อแม่ ครูอาจารย์ และผู้อาวุโส คือจุดเริ่มต้นของความดีงามทั้งหมด และ สาม การศึกษา ขงจื้อเชื่อว่าทุกคนสามารถเป็นคนดีได้ ผ่านการศึกษา ไม่ว่ายากดีมีจน เพราะเขามองว่าสังคมจะดีได้ต้องเริ่มจากตัวเรา ขยายไปสู่ครอบครัว และส่งต่อไปยังประเทศชาตินั่นเองค่ะ หลังจากขงจื้อเสียชีวิต ลูกศิษย์ของเขาได้รวบรวมคำสอนไว้ในคัมภีร์ที่ชื่อว่า หลุนอุย จนกลายเป็นรากฐานวัฒนธรรมจีน เกาหลี ญี่ปุ่น และเวียดนามมานานนับพันปี จากชายธรรมดาที่ไม่มีใครต้องการ กลายเป็นราชันผู้ไร้มงกุฎ และเป็นครูของคนทั้งโลก นี่คือเครื่องพิสูจน์ว่า ความดีและความรู้คืออมตะอย่างแท้จริงค่ะ เพื่อนๆฟังแล้วได้ข้อคิดอะไรจากท่านขงจื้อบ้างคะ ลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ